สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่PuddingKat Channel กันนะคะ วันนี้เรามาพบกันกับเกม Summoners War Chronicles กันนะคะ โดยวันนี้นะคะแคทจะมารีวิวตัวละคร ห้า ดาวอย่างลีน่ามืดนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นตัว collab ณปัจจุบันกันนะ โดยคลิปนี้ค่ะจะมาสรุปว่ามันเก่งไหม เจ๋งไหม ควรเปิดดีไหม หรือตรงคำเคลมเหมือนที่หน้าปกและหัวคลิปว่าเป็นตัวแก้ทาง RTA ได้ดีโคตรอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นยังไงก็เดี๋ยวมาฟังกันได้เลย แต่ก่อนอื่นนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe ให้แคทแทนกำลังใจกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขออธิบายเสริมนิดนึงตัวลีน่าเนี่ย มันก็เป็นอ่าลีน่ามืด monster สาย mage ธาตุมืดนะ ก็ตัวละคร collab ระหว่าง Summoners War Chronicle แล้วก็อนิเมะเรื่อง SlayerS Try นะคะ ก็มีคนถามแคทเข้ามาเยอะเหมือนกันว่า เฮ้ย มันควรเปิดควรอะไรดีไหมนะ เดี๋ยวอย่างที่บอกเดี๋ยวแคทจะมาสรุปแล้วก็อธิบายแล้วก็โชว์ให้ดูด้วยในสถานการณ์จริงสำหรับการลง Arena RTA อะไรอย่างนี้นะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวแคทขอมาวิเคราะห์ skill ให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะคะว่ามันทำอะไรได้บ้าง เริ่มที่ skill ที่ หนึ่ง นะคะ เป็น skill สาม mana cooldown ยี่สิบวิ skill นี้ก็ทำ damage เป็นวงกว้างด้านหน้านะ ก็ทำให้ศัตรูมีโอกาสติด debuff ได้รับ damage เพิ่มขึ้น ติดลอยขึ้นฟ้าแล้วก็ทำให้ติดโจมตีจุดอ่อนนะ skill สองนะ บอกเลยเป็น skill ทีเด็ดของตัวลีน่ามืดนะคะ skill ใช้ ห้า mana cooldown สามสิบสอง วิ skill นี้นะคะ มันทำ damage ด้านหน้าเป็นวงกว้าง ซึ่งทำ damage ได้เปรียบธาตุเสมอ แล้วก็หลบ buff ศัตรูทั้งหมด ไม่สนพลังป้องกันศัตรู มีโอกาสติด debuff โจมตีจุดอ่อน ถ้าลบ buff ศัตรูได้ก็จะทำให้ได้รับ buff อัตราฟื้นฟู mana อีกหนึ่ง stack ค่ะ และถ้ามี Energy of Dark จะทำให้ไล่ Chain Skill Rune Prayer หนึ่ง นะ ส่วนไอ skill อ่า Chain Skill Rune Prayer หนึ่ง มันคืออะไรก็คือมันจะทำให้โจมตีไปยังพื้นที่เป้าหมาย หก ครั้ง ในแต่ละฮิตมีโอกาสติด debuff ลดพลังป้องกันหนึ่ง stack แล้วก็สามารถติด debuff โจมตีจุดอ่อน และไม่สนเอฟเฟกต์พลังป้องกันใด ๆ ด้วย ในส่วนของ Passive นะคะ มันจะมี cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ คือถ้าลีน่ามืดเนี่ยได้รับ damage ถึงตาย จะทำให้มันมี buff Endure แล้วก็ buff Immunity สิบสี่ วินะ และถ้าเราใช้ Soul Link skill สองทำให้ลีน่ามืดได้รับ Energy of Dark ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปวิเคราะห์กันโดยรวมนะ คือตัวลีน่ามืดเนี่ยที่เห็นนะ มันจะเป็น mage ที่เน้นทำ damage จาก Attack แล้วก็แม่นยำเป็นหลัก เพราะว่ามันมี debuff โจมตีจุดอ่อนเนาะ ส่วนสำหรับตัวแคทเนี่ย skill ที่ หนึ่ง ก็เฉยๆนะ ส่วนใหญ่เลย ส่วนใหญ่ที่นี้คือแบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่เหลือเหลือไว้หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่น คือเน้นที่ skill ที่ สอง เป็นหลักนะ คือ skill ที่ สอง เป็น skill ที่ดีมาก เพราะว่า skill นี้เนี่ยมันลบ buff ศัตรูทั้งหมดเป็นวงกว้างเลยนะทุกคน เพราะงั้นเวลาเจอทีมสายแท้งชอบแบบมี buff เยอะๆ คือบอกเลยว่าเจอลีน่ามืดไปนี่ช่วยมากๆ ยิ่งเราใช้ Soul Link นะ skill นี้จะทำให้เราเร่ง mana ขึ้นมาอีกนะ มันจะทำให้เราใช้ skill ได้เร็วกว่าเดิมมากๆ และคือถ้าใครปล่อยลีน่ามืดนานๆ ก็คือบอกเลยนะว่าเจอ skill สองจับเละแน่นอนนะทุกคน คือยังไงเดี๋ยวเราไปดูสรุปตอนที่แคทเอาลีน่ามืดไปลอง test ทั้งสองโหมดเลยนะทุกคน ว่าเวลาเล่นจริงมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะ คือการที่เราจะพลิกมาได้เนี่ยมันก็จะต้องมีการเลือกทีมให้มันเข้ากันนิดนึงนะสำหรับแคทเนี่ยเวลาเจอพวกตัวกลางโล่อมตะเยอะๆนะ หรือว่าแบบมี buff immunity ลีน่ามืดเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะ เนี่ยตัวอย่างนี้ได้เลยนะคะ ที่แคทเจอเนี่ยเป็น line up นี้พอดีเลย คือ Kina ไฟ พาราดินไฟ ออราเคิลแสง ลิงแสง คือจะเห็นได้ว่าทีมนั้นมันเน้นมี buff เยอะมาก คือตรงโจทย์ที่เราต้องการใช้ลีน่ามืดพอดีเลยนะคะ คือถ้ามันมี buff เยอะๆเนี่ย เราเลือกลีน่ามืดมา ให้มันเป็น เอ ไอ แล้วก็ Soul Link ของลีน่ามืดนี่ก็คือถือว่าค่อนข้างจะดีนะ แต่อย่างที่บอกนะ ไม่ค่อยได้ใช้ skill หนึ่ง เวลาเจอ buff ส่วนใหญ่จะใช้ skill สองนะคะ แล้วก็แคทก็เอามังกรลงมาแก้ทางลิงแสงด้วยโอเคเดี๋ยวแคทรอเขาใช้ skill แล้วค่ะ ก็จะ buff ใช้ skill สองนะ โอเค เราจะออก skill สองแล้วนะคะ ลบ buff ทิ้งไม่หมดเลย โอเค พาลาดินรวบมานะคะ เขาก็กาง buff ไปอีกที โอเค ตอนนี้เราใช้ลบ skill อีกแล้วนะคะ พอสับมารอบสองนะคะ chain skill เราก็ทำงานเนาะ แล้วก็ damage อย่างที่เห็นเลยค่ะ แล้วก็ชนะไปตามระเบียบครับ คือรวมๆแล้วนะ คือแบบเจอทีมแนวนี้ที่ผ่านที่จบไปเมื่อกี้นะคะ ที่มันเน้น buff ได้เยอะ แล้วเราแบบเอาลีน่ามืดมาเนี่ย คือโอกาสชนะสูงมากๆเลย โอเค เดี๋ยวค่ะจะมาลอง test ใน RTA ให้ดูกันบ้างนะคะ โอเคเริ่มมานะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เหมือนครั้งที่แล้วนะ เราจะเน้นมันมา buff ก่อน เห็นว่า buff แม่งโคตรเยอะเลยเต็มหัวเลยดูดิ เนี่ยเราก็ใช้ skill สองลบเป็นไงหมด คือบอกเลยว่าทีมแบบเนี้ยง่ายเลย คือแค่เราจัดการนกแก้วมืดได้ก็จบแล้วป่ะ คือมันแพ้ทางตัวลบ buff มากๆ คือยิ่งเนี่ยที่แคทโซลิง skill สองไปใช่ป่ะฟาดไปรัวๆเนี่ย เออ เพราะงั้นจะเห็นได้เลยว่านกแก้วมืดจะยืนอมตะได้มันต้องมีสี buff อยู่บนหัวใช่ป่ะ แต่ว่าโดนเราลบ คือก็เลยทำให้ buff เอนดูมันไม่ขึ้นเนี่ย เนี่ยถึงแม้จะชบนกแก้วมืดขึ้นมาใช่ป่ะ แคทก็เอา skill ลีน่าสอง เออเนี่ยจัดการมาอีกรอบอยู่ดี แล้วก็แบบเก็บมันหมดอะง่ายชิวๆทุกคน คือเงื่อนมืดยังเหลือเรื่องนิดนึงนะ แต่ว่าเออสักพักเก็บได้ละ Kina ulti buff เต็มหัวนะ แต่ลีน่ามืดแล้วก็ลบอีกเช่นกันนะ คือบอกเลยว่าเขาทำอะไรเราไม่ได้เลยเว้ย แล้วก็พาราดินมืดก็ตาย จบค่ะ ไม่มีอะไร ชนะ easy สรุปจากที่โอเคได้มา test แล้วก็อธิบายเพิ่มจากการเล่นจริง แล้วก็โชว์ใน arena ต่างๆนะ คือการที่ศัตรูเอา buff stack มาเยอะๆเนี่ย มันทำให้ลีน่ามืดเราเนี่ยเก่งขึ้นมากๆ คือแต่ทั้งนี้คือการ draft ลีน่ามืดมันก็จะมีข้อควรระวังนะทุกคน โดยเฉพาะการ draft ไปสู้กับมอน หรือว่า summoner ธาตุแสงนะ คือถ้าเขามาโฟกัสตัวลีน่ามืดเนี่ย ถึงจะมี buff Endure ตัวเราก็สามารถตายก่อนได้นะทุกคน คือเราต้องเผื่อในเคสที่โดนลบ buff Endure ของเราด้วยนะ สรุปแล้วนะคะสำหรับตัวลีน่ามืดเนี่ยคัดขอให้ เก้า เต็ม สิบ เลยนะทุกคน คือมันเป็นมอนที่เราควรจะมีติด ไอ ดี ไว้ ควรจะเปิด ทุกคนควรจะเปิด เพราะว่ามันแก้ทาง RTA ได้หลายอย่าง เอามาใช้ได้เยอะ แล้วคือแบบเปลี่ยนจากปัญหาที่เคยเจอเวลาแบบว่าเออคนเจอ buff เยอะๆแล้วแม่งเก็บไม่ได้ อันนี้คือแบบดีอ่ะ คือเราควรจะมีติดไว้นะ ตัวแก้ทาง stack buff อย่างที่ทุกคนเห็นที่เราโชว์มาทั้งสองเคสเลย ทุกคนทุกคนสิ่งสุดท้ายที่สำคัญอีกเช่นกันนะ อย่าลืมฝากกดไลค์และก็กด subscribe แทนกำลังใจให้แคทก่อนด้วยนะครับ ใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะทุกคน หรือสอบถามอะไรก็คือเม้นต์กันได้เลยนะคะ ก็จบแล้วสำหรับการรีวิว monster ตัว collab นะ คือจริงๆก่อนหน้านี้แคทก็มีสรุปตัวละครอีก สอง ตัวไว้ด้วยว่าเฮ้ยเปิดดีไหมนะ ก็ลองไปดูคลิปได้ เดี๋ยวแคทแปะลิงก์ไว้ใน description ด้วยสำหรับใครที่สนใจนะคะ สรุปเอาไว้แล้ว ก็เดี๋ยววันนี้แคทไปก่อนนะ ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า